ร้อยเรื่องเมืองไทย
ในสมัยโบราณ ที่มีผู้ใดไปบำเพ็ญพรตหรือคนผู้มีความสามารถไปอยู่ในป่าเป็นดาบส ผู้ที่อยากได้ความรู้ก็ขวนขวายเข้าไปในป่าไปหาดาบสไปหาฤาษีและไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ก็จะได้ศิลปะวิชาต่างๆในสมัยปัจจุบันนี้ป่าหมดแล้วไม่ค่อยมี ก็ไม่มีที่จะให้พระดาบสไปสถิตอยู่ด้วย หาที่ป่าจะไปอาศัยไม่ได้ ได้คิดว่าถ้ามีกองทุนก็จะทำคล้ายเป็นป่าสงเคราะห์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนประเดิมจัดตั้งโครงการพระดาบส ทรงตั้งพระราชหฤทัยให้เป็นสถานที่ฝึกอบรมประสบนิกรผู้ยากไร้ขาดโอกาสศึกษาเล่าเรียนเข้ารับการฝึกอบรมความรู้เพื่อใช้ประกอบสัมมาอาชีพ จดทะเบียนเป็นโรงเรียนพระดาบสเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2532 โรงเรียนพระดาบสจัดการเรียนการสอนระดับประกาศนียบัตรพระดาบสในรูปแบบโรงเรียนประจำ มุ่งเน้นให้ประกอบอาชีพได้จริงทั้งยังฝึกทักษะชีวิตเพื่อดำรงตนอย่างเหมาะสมในสังคมจำนวนปีละ 150 คนไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียนที่พักและอาหารแต่ต้องมีคุณสมบัติเหมาะสมมีความเพียรและประพฤติตนเป็นคนดีมีระเบียบวินัยและเต็มใจทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม
การจัดการเรียนการสอนที่นี่นะครับก็ยึดเอาตัวมาตรฐานอาชีพคือเอามาตรฐานอาชีพที่เป็นสากล เขาบอกว่าคนจะมีอาชีพได้นะครับอันหนึ่งก็ต้องมีความรับผิดชอบ สองต้องมีฝีมือ แล้วต้องมีมาตรฐานของตัวเอง แล้วก็เอาตัวนี้มาเป็นตัวจัด
โรงเรียนพระดาบสจัดสอนใน 8 สาขาวิชาชีพได้แก่ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การเกษตรพอเพียง ช่างซ่อมบำรุงเคหบริบาล ช่างไม้เครื่องเรือนและช่างเชื่อม ทั้งนิสิตพระดาบสทุกคนต้องเรียนวิชาศึกษาทั่วไปและฝึกทักษะชีวิตในรูปแบบการบรรยายฟังพระธรรมเทศนาและเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆ ตลอดระยะเวลา1 ปี ศิษย์พระดาบสแต่ละคนจะได้รับการฝึกอบรมให้มีความรู้เพาะบ่มให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมเพื่อให้เขาเหล่านั้นนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนต่อครอบครัวและชาติบ้านเมือง
ร้อยเรื่องเมืองไทย